ดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะที่ถูกนำมาจัดแสดงบนถนนใจกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้ประเทศเม็กซิโก คือความสวยงามของงานเทศกาลดอกไม้แห่งฤดูใบไม้ร่วง ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากนะคะ งานนี้ได้รวบรวมเอาเกษตรกรค่ะ ผู้ปลูกต้นไม้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มาจัดแสดงพืชพันธุ์ตามฤดูกาลหลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรือง กุหลาบ กล้วยไม้ แล้วก็กระบองเพชรนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้คนในเมืองได้มาเรียนรู้พันไม้ต่างๆ รวมถึงวิธีการดูแลรักษาต้นไม้จากผู้ที่ปลูกดอกไม้โดยตรงค่ะ หนึ่งในเกษตรกรปลูกดอกไม้ที่ได้มาร่วมงานนี้ก็บอกนะคะว่ายุคนี้ศัตรูพืชไม่ใช่แค่แมลงเท่านั้น แต่ว่าเป็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือว่าภาวะโลกร้อนที่ส่งผลให้ต้นไม้เกิดความเครียดค่ะ จนรากและใบเนี่ยเติบโตช้า เทศกาลดอกไม้แห่งฤดูใบไม้ร่วงจัดขึ้นโดยคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาชนบทนะคะ ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวของเม็กซิโกค่ะซึ่งเขาก็คาดหวังให้งานนี้มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน และเกิดประโยชน์กับชุมชนในท้องถิ่นนะคะ